สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Blessing Tarot นะคะ เดินทางกันมาสู่เดือนที่ 2 ของปี 64 แล้วนะคะ ลองมาดูกันนะคะไพ่จะบอกอะไรชาวตุลบ้าง ทั้งเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก พร้อมคำแนะนำนะคะ แต่การทำนายในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบภาพรวมดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สิ่งไหนฟังแล้วสบายใจอยากนำไปใช้แม่หมอยินดีนะคะ สิ่งไหนฟังแล้วไม่สบายใจก็ขอให้ทิ้งไปอย่านำมาใส่ใจค่ะ เรามาดูเหตุการณ์ทั่วไปช่วงนี้กันนะคะ Nine of Cups Seven of Pentacles Queen of Pentacles Judgment The Emperor The Empress Three of Swords Knight of Wands และ Ten of Wands ค่ะ เดือนนี้นะคะ ชาวตุลเงินเข้างานเข้าดีมากเลยค่ะ เหนื่อยสายตัวแทบขาดนะคะแทบไม่ได้พักผ่อนแต่ว่าเงินเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณพึงพอใจมากๆนะคะ9ถ้วยขึ้นมาแล้วก็7เหรียญขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คุณทำไปมันก็ตอบแทนมาเป็นเงินที่คุณรู้สึกว่ามันแฮปปี้มากๆเลยนะคะเดือนนี้คุณโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมากๆเลยนะคะแต่ว่า The Empress The Emperor ขึ้นมาเนี่ยมันมีพลังงานของการเจอเนื้อคู่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นคนที่กำลังโสดอยู่หรือว่าคนที่กำลังคบกันระยะหนึ่งแล้วอาจจะมีข่าวดีได้นะคะในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ Three of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะหมายความว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดังใจนะคะหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะกันจุกจิกกันระหว่างคู่ของเราหรือว่าระหว่างเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนบ้างนะคะแต่ว่าก็เป็นปัญหาแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะไม่เกิดการหักหลังหรือทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตนะคะ ในเรื่องของคนทำงานในองค์กรนะคะมองว่าผู้ใหญ่เนี่ยในองค์กรระดับสูงเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะแล้วก็คอยผลักดันคุณอยู่คอยมอบหมายงานที่มันรู้สึกว่าโหยากจังเยอะจังนะคะคุณจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าเขาให้มาก็เพราะว่าจะอยากให้คุณมีผลงานนะคะเพื่อที่จะสามารถผลักดันให้ขึ้นตำแหน่งหรือว่าขึ้นเงินเดือนได้นะคะKnight of Wands ขึ้นมาเนี่ยก็มองว่าคุณรับโอกาสนั้นไว้นะคะคุณลองสู้ดูมันมีความอึดอัดหงุดหงิดใจบ้างนะคะแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย10ไม้ขึ้นมาคุณเอาอยู่นะคะแล้วมันจะสร้างตัวเงินให้คุณอย่างที่คุณแฮปปี้มากๆเลยค่ะ จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่มากๆเลยนะคะทั้งเรื่องของการเงินอาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะที่คอย support เรื่องเงินอยู่ในกรณีที่คุณเงินขาดมือนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงลักษณะใจดีหน่อยนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ส่วน The Emperor ขึ้นมาในเดือนนี้เนี่ยมันแปลว่าการที่คุณจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งอะเดือนนี้คุณจะต้องลงแรงลงพลังแรงพลังใจค่อนข้างจะเยอะนะคะมีความไม่สบายใจแต่ว่ามันจะสร้างความก้าวหน้าให้คุณแน่นอนค่ะ Judgment ขึ้นมาด้วยแปลว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทมานะคะในช่วงก่อนๆหรือปีก่อนๆเนี่ยในปีนี้หรือว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณจะเห็นเลยว่ามันได้รับการตอบแทนอย่างชัดเจนนะคะแล้วคุณก็จะนั่งเป็นก้าวถ้วยนั่งยิ้มเลยค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานในเรื่องงานเรื่องเงินที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วย เพราะว่าคนโสดเองเนี่ยเสน่ห์ก็ค่อนข้างจะแรงมากๆนะคะ อาจจะมีชาวธาตุไฟนะคะ เข้ามาพบปะคุณในเรื่องของการทำงานแล้วก็จีบคุณได้นะคะ ซึ่งมองว่า character เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกตาต้องใจคุณมากนักนะคะ แต่หากคุณใช้เวลาด้วยกันเนี่ย มันก็จะสามารถ ปรับจูนกันแล้วก็ต่อยอดความสัมพันธ์ขึ้นมาได้นะคะ ก็ขอให้ลองเปิดใจดูนะคะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์คลุมเครือเนี่ยมองว่าจะมีความสมหวังเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจากที่มันมีความรู้สึกอึดอัดใจเสียใจเศร้าใจน้อยใจมานานนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีการปลดล็อกเกิดขึ้น แล้วก็ตกลงปลงใจกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นได้นะคะ คนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มองว่าเดือนนี้เนี่ยคุณจะไม่อยากเอาเม็ดเงินไปเสี่ยงกับเรื่องที่คุณไม่ค่อยเข้าใจมากนักนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ทำในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญไปรักษากลุ่มลูกค้าเก่าๆไว้นะคะ แล้วก็พิจารณาอย่างดีมากว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนหรือว่าจะไปเป็นเงินออมดีนะคะ ก็เป็นการวางแผนที่ค่อนข้างจะปลอดภัยมากค่ะ แต่หากคนที่มีปัญหาเรื่องเงินขาดมือในเดือนนี้นะคะ ก็แปลว่าในช่วงเดือนที่แล้วหรือว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยมันจะมีการใช้จ่ายอย่างมากตามใจคุณนะคะทำให้มันเกิดปัญหาต่อเนื่องมาในเดือนนี้บ้างนะคะ แต่มองว่าคุณเอาอยู่ค่ะ เพราะว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือว่าลูกค้าต่างๆเข้ามาเนี่ยมันสร้างเม็ดเงินให้คุณได้อย่างพอใจพอใช้ไม่ขาดมือนะคะ และสำหรับคนที่มองหางานใหม่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มองว่าเป็นไปได้สูงเลยค่ะ ที่จะได้รับโอกาสในการทำงานนะคะ เป็นงานที่ยาก เป็นงานที่ท้าทาย เป็นงานใหม่สำหรับคุณนะคะ แต่ว่าคุณสามารถทำได้แน่นอนค่ะ ใช้เวลาศึกษาสักพักใหญ่หนึ่งนะคะ มีความกลุ้มใจบ้าง มีความรู้สึกว่าไม่มั่นคงในจิตใจบ้างนะคะ แต่ในที่สุดแล้วคุณสามารถทำได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาก็ขอให้คุณรับไว้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ย ตัวเงินจะไม่เด่นเท่าโอกาสในการทำงานนะคะ เพราะในเดือนนี้นะคะ เงินที่มันงอกเงยออกมาเนี่ยมันก็บอกตรงๆเลยว่ามันมาจากความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็การที่มีผู้ใหญ่หยิบยื่นให้โอกาสคุณในการพิสูจน์ความสามารถนะคะ ดังนั้นเงินและโชคเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกเรื่องงาน 5 ใบนะคะ Queen of Cups Page of Swords Two of Swords Queen of Wands และ Five of Swords ค่ะ คือด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งนะคะ แต่คุณเป็นคนคิดมาก ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยทำอะไรไปนะคะ อยากให้มันสำเร็จไวๆ มีการผิดพลาดเรื่องเอกสารเกิดขึ้นบ้าง ทำให้คุณต้องมานั่งเครียดนะคะ ดังนั้นโอเคความสามารถใช้เต็มที่นะคะ แต่ว่าเรื่องเอกสารต่างๆ เรื่องถ้อยคำต่างๆเนี่ยขอให้ดูให้ดีนะคะ อย่าไว้ใจลูกน้องหรือบริวารมากเกินไปนะคะ ในกรณีทั้งที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เพราะว่ามองว่าจะมีความกังวลเกิดขึ้นค่ะ หรือว่าใช้เขาไปอีกอย่างหนึ่งแล้วบริวารไปทำอีกอย่างหนึ่งให้คุณรู้สึกว่าหนักใจต้องมาตามแก้ไขปัญหานะคะ อาจจะมีการต่อว่าต่อขานกันอยู่บ้างนะคะ แต่มองว่ายังไงก็มีความก้าวหน้าอยู่ดีนะคะ แล้วก็อย่ากังวลมากจนเกินไปค่ะ ในช่วงนี้อะไรที่เข้ามาเนี่ยคุณสามารถรับมือได้หมดนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ คนที่รองานใหม่รอผลสัมภาษณ์จะได้ไหมคะ ขอ3ใบค่ะ Ten of Cups Page of Cups และ Nine of Pentacles น่าจะได้นะคะเนี่ย อาจจะได้งานในองค์กรที่มีชื่อเสียงค่อนข้างจะมากนะคะ เป็นองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็ค่าตอบแทนที่เขาให้คุณมาเนี่ย คุณรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆเลยค่ะ คุณพร้อมจะไปเริ่มงานใหม่ทันที ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่พอใจอีก อยากจะรอไปอีกสักเดือนนึง ถ้าคุณรู้สึกว่าโอกาสที่ดีกว่ามันจะเข้ามาอีก ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ไพ่แนะนำว่าโอกาสที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ขอให้คุณได้รับไว้พิจารณานะคะ เรามาดูความรักคนโสดนะคะ เป็นไงบ้างค่ะ The Fool Page of Wands และ Six of Pentacles ค่ะ คนโสดเดือนนี้นะคะ แม้ว่าอาจจะมีคนอยากเข้ามาหาคุณนะคะ แต่เดือนนี้คุณก็จะรักอิสระมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ มีการคิดวิเคราะห์ในเรื่องของการลงทุนเรื่องความก้าวหน้าในชีวิตมากกว่า ดังนั้นก็ถ้ายังไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองก็ขอให้เรื่องงานเรื่องการมันก้าวหน้าต่อไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันค่ะ ยังอยากจะใช้เวลาในการพักผ่อนปรับสมดุลในจิตใจ ซึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เป็นไงบ้างค่ะ The Magician Knight of Pentacles และ The Star ค่ะ ทุกอย่างเราจะดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันเคยคลุมเครือเนี่ย มันจะค่อยๆชัดเจนแล้ว เขาอาจจะมั่นใจในตัวคุณ หรือว่าคุณมั่นใจแล้วว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดถัดไป เพราะว่า Knight of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย มองว่าอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ซึ่งจะมาสร้างความอบอุ่นใจให้คุณ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาหลายๆเรื่องชีวิตคุณได้นะคะ แล้วก็จะเป็นพลังงานที่มีความสุขของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรื่องความคลุมเครือจะหายไปแล้วค่ะ จะเป็นความชัดเจนที่เป็นความสุขของคุณนะคะ เรามาดูเรื่องเงินกันบ้างค่ะ Ten of Cups Ace of Pentacles Six of Wands ค่ะ เรื่องเงินเดือนนี้นะคะ หากคุณแก้ไขปัญหาที่มันยากในเรื่องของการทำงานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานในองค์กรก็ตามนะคะ เรื่องเงินมันจะมาแบบให้คุณแฮปปี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีความมั่นคงด้วยการทำงานเป็นทีมในเดือนนี้นะคะ คู่ค้าหุ้นส่วนหรือว่าลูกน้องบริวารเนี่ยค่อนข้างจะเสริมสร้างคุณมากๆเลยนะคะ ให้เกิดความก้าวหน้าขึ้นดังนั้นเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันจะเข้ามาไหลมาเทมาให้คุณได้แฮปปี้นะคะ ก็ถือว่า ดีมากๆค่ะ มีทั้ง 10 ถ้วย มีทั้ง Ace of Pentacles และมีทั้ง 6 ไม้นะคะ ธุรกิจหรือว่าการงานบางอย่างที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยมองว่าอีกนานกว่าจะสำเร็จนะคะ แต่ว่าเป็นการก้าวที่ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ในปลายทางเนี่ยจะมีโอกาสและมีความสำเร็จรออยู่นะคะ รวมทั้งเรื่องเงินค่ะ มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างนะคะ ขอ 3 ใบค่ะ Five of Cups Ten of Cups และ Page of Pentacles ค่ะ มันก็มีโอกาสนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชค อาจจะเป็นโชคจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเด็กหรือบริวารในบ้านนะคะ หรือว่าเป็นวันเกิดของลูกหลานนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าอย่าทุ่มเทมากนะคะ ทุ่มเทมากเกินไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าพื้นดวงเรามันไม่ส่งในช่วงนี้นะคะ จะเป็น 5 ถ้วยได้นะคะ เสียดายเงินเกิดขึ้นได้ แต่ว่าลองมาดูกันว่าเลขในช่วงนี้นะคะ จะมีอะไรพอจะแนะนำได้บ้างนะคะก่อนว่าขอให้หอมปากหอมคอพอนะคะ51 ค่ะ เลข 6 ค่ะ เลข 49 ค่ะ 51 ค่ะ เลข 6 ค่ะ 49 นะคะ หอมปากหอมคอพอนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่า 3 ดาบพลังงานหลักเนี่ย คุณไม่พอใจหรือคุณไม่แฮปปี้เรื่องอะไรนะคะ The Star Three of Wands Knight of Pentacles Wheel of Fortune และ The Magician อาจจะมีความไม่พอใจบางอย่างนะคะ เพราะว่าคุณคาดหวังในเรื่องความก้าวหน้าที่มันมากกว่านี้นะคะ รวมทั้งเรื่องของค่าตอบแทนในการทำงานหรือว่าการลงทุนต่างๆค่ะ คุณคาดหวังว่าจะได้มีหุ้นส่วนดีๆมาช่วยคุณในช่วงนี้นะคะ ซึ่งอาจจะยังหาไม่ได้นะคะกำลังมองหาอยู่ ซึ่งทำให้คุณมีกังวลบ้าง เพราะว่างานที่คุณรับผิดชอบคนเดียวนะอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วมันรับมือไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ แล้วก็คุณอยากจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ แต่ว่าในช่วงของเดือนนี้ก็ขอให้คุณอย่าไปเครียดอะไรมากค่ะ พลังงานทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยมองว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ขอให้คุณใช้เวลานิดหน่อยค่ะ เพราะว่าพลังงานเดือนนี้ของคุณเนี่ยมันไม่ได้ปรูดปราดมาแบบโชคช่วยนะคะ มันมาจากการลงแรงลงความสามารถของคุณทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณได้ทำลงไปเนี่ยมันจะกลับมาตอบแทนคุณแบบแฟร์ๆแน่นอนนะคะ แต่ว่าขอให้คุณอย่าไปหงุดหงิดใจหรือว่ากดดันตัวเองมากนะคะ ในเรื่องของผลสำเร็จหรือความก้าวหน้าค่ะ มันมาแน่นอนแต่ขอให้รอจังหวะและโอกาสที่มันเหมาะสมก่อนนะคะไพ่ออราเคิลอยากแนะนำอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะ หากมีโอกาสที่จะมีใครมาชักชวนคุณไปทำอะไรที่มันแบบว่าหมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายนะคะ ขอให้อย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ เพราะมองว่าเกิดความเสียหายค่ะ ได้มากกว่าผลดีนะคะ เดือนนี้คุณทำบาปไม่ค่อยขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำลงไปเนี่ย ถ้าเกิดมันผิดกฎหมายแล้วเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ทิ่มแทงหัวใจคุณว่าไม่น่าเลยนะคะ ชื่อเสียงความดีที่สะสมมาเนี่ย มันจะหายในพริบตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสายตาของผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าก็ตามนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะช่วยเหลือคุณในเดือนนี้ได้เนี่ย ก็คือว่าการไปพักผ่อนตากอากาศบริสุทธิ์บ้างนะคะ การไปเดินเล่นบ้างนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง หรือว่าใช้เวลาคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะ การที่เราเห็นท่านแฮปปี้เนี่ย บางครั้งมันก็ส่งพลังบวกมาให้เราเหมือนกันนะคะ ทำให้เรามีแรงไปต่อสู้กับโลกภายนอกได้ต่อ ดังนั้นเนี่ย การที่มี หัวใจถูกปลดล็อกขึ้นมาเนี่ย แปลว่า บางครั้งเนี่ยความสุขรอบตัวเรามันหาได้ง่ายมากนะคะ ขอให้คุณได้มองหารอบตัว ใช้เวลาคนรอบตัวบ้าง แล้วก็มีความสุขให้ง่ายขึ้นนะคะ สิ่งไหนที่มันจะทำให้เกิดความเครียด หรือว่ามีความเสี่ยงต่างๆเนี่ย ขออย่าไปทำค่ะ ขอให้เติมพลังใจพลังกายทุกวันนะคะ ด้วยเรื่องที่มันง่ายๆ ใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็ใช้เวลาครอบครัวให้มากขึ้นค่ะ แล้วทุกอย่างจะดีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่พิฆเนศจะแนะนำอะไรบ้างค่ะ Fulfillment Cultivation Reflection Perseverance และ Understanding ค่ะ ในเดือนนี้นะคะไพ่พิฆเนศอยากจะให้คุณ balance ในหลายส่วนมากๆเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของการผ่อนคลายจากความกดดันต่างๆนะคะ ทั้งในเรื่องของการให้คุณเนี่ยมีพลังฮึดสู้ในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกันนะคะ ว่าขอให้ relax ด้วย แล้วก็ขอให้สู้และเต็มที่กับงานด้วย แต่ว่าการที่คุณ balance จุดนี้ได้เนี่ย มันสร้างความก้าวหน้าและมั่นคงให้คุณได้นะคะ Fulfillment เนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้นะคะ เรายังไม่มั่นใจในการจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย ขอให้เราศึกษาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นจากคนรอบตัวนะคะ ที่คิดว่าเขามีประสบการณ์สูงกว่าเรา หรือว่าข้อมูลต่างๆ หนังสือตำราต่างๆเนี่ย ขอให้ศึกษาทุกอย่างอย่างเต็มที่ก่อนจะลงมือทำนะคะ แล้วจะเป็นก้าวที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็สร้างความสุขให้คุณค่ะ Reflection เนี่ย ก็ขอให้คุณสำรวจใจตัวเองอยู่เสมอนะคะ ว่าณตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่มันแฮปปี้หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายจิตใจใครหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมาถูกทางแล้วทุกอย่างเป็นการสมดุลกันเนี่ย คุณก็ลงมือทำต่อได้เลยนะคะ Understanding ขึ้นมาเนี่ย ก็มองว่าโอกาสอะไรที่เข้ามานะคะ ถ้ามันหลุดลอยไปแล้วก็ช่างมันนะคะ ขอให้คุณทำปัจจุบันให้เต็มที่ และสิ่งไหนที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งดีทั้งหมดค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเรื่องไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะสร้างความเข้มแข็งในจิตใจให้คุณนะคะ ทำให้ต่อไปเนี่ย คุณจะไม่กลัวแล้วนะคะ ว่าเรื่องเดิมที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณหยุดชะงัก คุณจะขอก้าวข้ามผ่านมันต่อไป และถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณมีช่วงเวลาพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นการฟังดนตรีในแนวที่คุณชอบนะคะ ดูหนังฟังเพลงบ้าง แต่ทั้งนี้เนี่ยขอให้คุณ ก็อย่าพักอย่าชิลจนเกินไปนะคะ แบ่งเวลามาในการฝึกฝนตนเอง แล้วก็หาความรู้ต่างๆบ้างนะคะ ถ้าทุกอย่าง balance ได้เนี่ย สิ่งที่คุณทำอยู่ก็คือว่ามาถูกทางแล้วนะคะ จะก่อให้เกิดความสำเร็จและตัวเงินได้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวตุลในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ